ค่อยๆยก
อืม
ยกขาได้เท่าที่ยกนะ
อืม
ยกขายกแขน ประมาณไหน ขาชาข้างไหน ต้องบอกเขาอ่ะขวา ข้างขวาเท้าขวายกไม่ได้ เท้าขวายกไม่ได้อ่า แขนข้างซ้ายข้างขวาใช่ไหม
เออเออ
ยกได้แค่นี้โอเค
อืม
อาการ ปวด
ชามันปวดแล้วก็ปวดเอว
มันชาปวดปวดเอว ป้าเป็นโรคอะไร
ไม่รู้หมอว่าจะกระดูกทับเส้นหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อหมอบอกว่ากระดูกทับเส้นเดินได้ประมาณไหนป้าลองลองยกขาได้ประมาณไหน ยกอ๋อลากลากพื้น
ลากพื้น
โอเค อ่ะประมาณนี้แหละที่เขาอยากรู้อ่ะ
นั่งนั่งเหรอ
นั่งเลยนั่งเลย
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ โอ้ย
โอเค
แล้วถ่าย
อ่าตอนนี้เริ่มเดินได้แล้วนะครับตั้งแต่ใช้ตัวนี้มา ใช้ยาตัวนี้มา ตัวนี้นะครับ เริ่มเดินได้แล้วจากที่เดินไม่ค่อยได้ลุกไม่ค่อยได้ขาตึงตลอด